ก่อนไปทำงานอื่นวันนี้นะครับ ต้องไปสอยมะม่วงนะครับ อยู่บนยอดนะฮะบนยอดเลย เดี๋ยวที่สอยกัน ถ้าไม่สอยวันนี้นะครับ อาจจะร่วงได้นะ ร่วง ใส่สระน้ำนะครับ ลูกเขาก็เริ่มเหลืองแล้ว อยู่ท่ามกลางต้นมะพร้าวนะครับ เขาก็เลยสูงชะลูดขึ้นไปนะ สูงขึ้นไปหาแสงนะ เดี๋ยวต้องปีนขึ้นไปนะครับ นู่นครับลูกเขาอยู่นู่น ประมาณ5ลูกนะครับ 5-6 ลูก เดี๋ยวไปเอาบันไดนะครับ มาเป็นตัวช่วยนะ เพราะว่ามันปีนค่อนข้างที่จะลำบากนะ นี่ก็เป็นเขียวเสวยนะครับ เมื่อวานก็ ปีนขึ้นไปนะ แล้วก็ไปสอยเอาลงมานะครับ ได้2กระสอบแล้ว ก็ยังไม่หมดนะครับ ยังเต็มต้นอยู่เลย ไอ้ที่ร่วงก็ร่วงไปครับ เต็มหมดเลย นี่ก็มะยงชิดนะครับ เริ่ม มะยงชิดก็หมดแล้ว หมดรุ่นแล้ว มะพร้าวก็แก่เต็มคอหมด มะพร้าวน้ำหอมนะ ไม่มีเวลาเอาลง ปล่อยแก่หมดเลย ฝั่งนู้นที่เห็นนะครับ ก็เป็นมะพร้าวน้ำหอมนะ ลูกก็เต็มคอหมดแล้ว ก็ยังไม่มีเวลาเช่นกัน ถ้าไม่เอาลงนะครับร่วงใส่สระแน่นอนเลย ถามว่ามันสูงไหม ก็เท่าที่เห็นนะ ก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะ อายุเราก็ไม่ใช่น้อยๆแล้ว 50 บวกไปหลายปีแล้วด้วย ยังโลดโผนอยู่เลย ก็คงจะหยุดแล้วก็เกาะอยู่แค่นี้นะ คงจะขึ้นไปสูงกว่านี้ไม่ได้แล้ว ก็เสียวตกอยู่ ใช้วิธีทำการสอยเอาแล้วกัน เครื่องบินบินผ่านอีกแล้ว เป็นทางผ่านของเครื่องบินนะครับ ผ่านทุกวัน ทำคลิปที่ไรนะครับก็มารบกวนทุกทีนะ เหลืองหมดแล้ว นี่ครับลูกเบลเลอร์เลย สุกแล้ว ไม่เอาลงก็ไม่ได้ครับปล่อยร่วงทิ้งเปล่าๆ สุกนวลเฉีย เนี่ยมะพร้าวก็ต้องเอาลงนะครับนี่แก่เต็มคอหมดแล้ว น่าจะสัก6 ลูกนะครับวันนี้ เพราะว่าเขาเหลืองหมดแล้ว ดีครับเดี๋ยวขอลงก่อน